สวัสดีค่ะ แม่วรรณนะคะ วันนี้จะมาแชร์นะคะ การทำผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วคะน้าเนาะหมูหมักนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีเส้นใหญ่เนาะหั่นเนาะอ่าแล้วก็จะมีคะน้าหั่นฉลับแล้วก็จะมีไข่เป็ดไข่ไก่ แล้วก็มีไข่เป็ดกับไข่ไก่ต่อไว้อย่างละฟองนะคะ แล้วก็เป็นหมูหมัก หมูหมักนี้เราหมักเองนะซื้อหมูมาหมักนะคะ ก็จะมีรสดีชูรสน้ำตาล น้ำมันพืชน้ำมันหอยซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวน้ำมันงาแป้งมันนะคะ หมักรวมกันประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็จะมีแป้งมันใส่ด้วยนะคะหรือเครื่องปรุงก็จะมีเอ่อซีอิ๊วดำมีน้ำตาลทรายมีชูรสรสดี แล้วก็มีน้ำมันหอยนะคะ ค่ะ แล้วเครื่องเคียงที่เราทานเนาะก็จะมีพริกน้ำส้มมีน้ำตาลมีพริกป่นมีพริกไทยนะคะ ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรเนาะมีอยู่แค่นี้นะคะค่ะ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ส่วนประกอบมีอยู่แค่นี้นะคะ ตอนนี้แม่วรรณจะพาไปผัดนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่วรรณกำลังจะมาผัดเส้นเนาะอ่า อ่าแม่วรรณจะมาผัดเส้นนะคะ อันนี้คือเส้นใหญ่นะคะ นี่คือเส้นใหญ่ค่ะ ค่ะ เราจะผัดเส้นก่อนเนาะ อ่า ผัดเส้นนะคะ ที่บ้านจะผัดเส้น ผัดให้มันไม่ไหม้นะคะ ผัดให้ไหม้ก่อน ก็จะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วดำนิดนึง ใส่ให้พอออกสีดำๆหน่อยๆนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ เส้นนี้แล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้าคนชอบก็เออออกไม่ไหม้นิดนึงค่ะ เห็นนะคะ ใช้เวลานิดนึงเนาะ เรารอให้เส้นมันออกเกรียมๆนิดนึงนะคะ กลับบ่อยๆเดี๋ยวเส้นมันขาดเนาะ เส้นมันเละ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เส้นก็ก็เริ่มจะเกรียมๆแล้วนะคะ แม่วรรณจะเอาวางไว้ข้างๆนะคะ อ่า อันดับต่อไปนะคะ แม่วรรณจะผัดหมูค่ะ หมูนี้แล้วแต่คนชอบเนาะ อ่า ชอบหมูมากน้อยก็ใส่กันว่ากันไปนะคะ แม่วรรณจะใส่ตรงนี้นะคะ น้ำมันนิดนึงนะคะ ตอนนี้แม่วรรณจะเตาะใส่ไข่นะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เขย่านะคะเขย่าเส้นนิดนึงนะคะ ต้องเขย่านะ อย่าเกลี่ยบ่อยๆเกลี่ยบ่อยๆแล้วเส้นมันขาดนะคะค่ะ นี่ค่ะ ได้ที่แล้วทีนี้แม่วรรณก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทราย ค่ะ ใส่รสดีชูรสนะคะ อ่าแล้วก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ อันนี้ใส่น้ำหอยน้ำมันหอยครั้งสุดท้ายเนาะ เสร็จแล้วแม่วรรณก็ไม่อยากจะกลับไปบ่อยๆแม่วรรณก็จะใส่อ่า คะน้าเลยนะคะ ถ้าคนไหนชอบกินก้านก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ค่ะ ทีนี้ แม่วรรณก็จะใช้ไฟแรงเลยนะคะเพราะว่าแม่วรรณไม่อยากให้คะน้ามันสุกจนเกินไปนะคะ กลับสองทีสามทีจบเนาะ อย่าอย่าอย่านั่นมากเพราะว่า อย่ากระดุกกระดิก เอออย่า อย่าทำให้คะน้ามันสุกเกินไปนะสุกเกินไปแล้วจะไม่อร่อยค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อ่าใส่พริกไทยนิดนึงนะคะโรยพริกไทยนะคะ ค่ะพริกไทยนิดนึงอ่าทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเสร็จเลยนะคะอ่ากลับสองที อ่ากลับสองทีนะคะค่ะจบค่ะเดี๋ยวแม่วรรณจะเติมอ่าไปเสิร์ฟให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะแม่วรรณทำเสร็จแล้วเนาะผัดเสร็จแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟเลยนะนะคะเพื่อนๆอ่า ที่บอกว่าทำไมต้องใส่ไข่เป็ดไข่ไก่นะคะไข่เป็ดเนี่ยมันจะสีมันจะออกอ่าสีสวยกว่าไข่ไก่นะเวลาเราทำนะสีสันมันก็จะน่าทานนะคะไข่ไก่ก็มันก็จะสีมันจะ drop ลงมานิดนึงค่ะ อ่าตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะอ่ามันเป็นเมนูจานด่วนเนาะง่ายๆ อ่าคนไหนชอบก็ทำได้นะคะ เปลี่ยนจากเส้นใหญ่เป็นเส้นหมี่หรือเป็นเส้นเล็กก็ได้นะคะ เปลี่ยนเส้นได้ค่ะถ้าคนไหนไม่ชอบหมูก็เอาเอาปลาหมึกแช่ก็ได้นะเอากุ้งก็ได้เอาไก่ก็ได้แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนชอบเนาะ อ่าคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะอ่าวันนี้แม่วรรณไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่เอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะมาแชร์ปันปันกันเนาะ แบ่งปันกันเนาะใครมีอะไรก็แบ่งแชร์กันมา คนไหนมีอะไรรู้ๆดีๆก็แบ่งแชร์กันเนาะเอาคลิปนี้เอาแค่นี้นะคะ อ่าแค่นี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ภูไทสามพี่น้องนะคะ อ่าแค่นี้เอาแค่นี้นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ